มากินนึ่งปลาลูกมา
เค้กไปไหนเนาะเมื่อคืนนะเค้กอะหมดยังเนา
มา
มาหออีเบะปอนมา
ะ
กินข้าวไหม กินข้าวมาขึ้นเสื้อสกามแต่เหยมีหนาวบ่
เออ
ฮะ
ตุ้มผ้าตุ้มผ้า
ไม่หนาวเหรอโอ้ย
ขอรถหน้าพางามอันนี้นะมาเฮ้ย
มากินข้าวเร็ว
เฮ้ยเบะไปตูม
ไปกินข้าวปะ
ที่เรา
ขึ้น
ไป
ยังยืนงงอยู่ยังไม่ฝากยัง
ชี โอ้หมา
อ๋อเหรอเห็นน้องหมาน้อยเหรอ
มาน้องมาก็มานั่งกินแล้วนี่
กินไหม กินไหม
กินข้าวนะคะ
มาทากินข้าวนำนี่มา
อ๋อคือเจอจ้องยินยังดีไปเจอเห็นกูดจน
อืม
แต
เป๊ะ
แต่่
อ๋อมันก็มีหางสิลูกโอ้โห
อืม
อ่ะกินข้าวกินข้าว
จำได้ด้วยจำได้ด้วย
กินอะไรเนาะกินปลานี่ใช่ไหม โอเค อ่ะ อันนี้กินตัวนี้ลูกกินตัวนี้นี่
โอ้กินเองเลย
เรียบร้อยอู้หนาวไหมเนี่ยห่มผ้าไหม
ห่มผ้าห่มผ้า
โอ้ยแม่ก็ลืมเชื่อเห็นยาวเลยอันนี้มา ห่มผ้า
ใจลุยใจบุก
ข้าวกินแล้วลูกกินข้าวจะได้มีแรงจะได้ไปโรงเรียน ใช่โรงเรียนกับพี่พลอย
โอเคค่ะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่เราก็จะกลับแล้วนะคะ
ช่วงผมนี้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
กินข้าวก่อนนะ
<laughs> ช่วงผมนี้ตั้งแต่เมื่อวาน
เอาทรงนี้ไหม
เมื่อคืนใครหลับ
ปวดร้อน
ฮะหลับมากับรถเมื่อคืนนี้ใคร โอ
โอเคค่ะสำห้รับคลิปนี้ก็ประมาณนี้
ย
เดี๋ยวป้าแตนก็มากินด้วยได้นะคุณนายสวนผักนะ
บอกคุณนายจนฝากจะมาบอก
มาแล้ว
เราเออแต่พ่ออยู่เมื่อกี้นี่
อ่ะมากินมากินเอาละ อ่ะอู้เก่งจังเลย เก่งจังเลย
กินแล้วไหม
มากิน เดี๋ยวเบ๊ะตั้งกล้องใหม่กันนะมันน่าจะย้อนแสงของเบ๊ะอะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ตรงนั้นก็เป็นฝั่งนี้
ดีนะ
เธออันนี้ก็แมนบ่เนน
ค่ะ
เขาหยินด้วยนี่นะเห็นป้าม
ตัวยูโมโอเค
มิ้นลอยมา
อร่อยไหมลูก
ถ้าเขาเอาพักเมื่อบางกกก็ยังไปหิ้วเอาเขานะ
อ๋อบอก โอเคมากินข้าวลูกเดี๋ยวไปก่อนนะ ค่ะกินข้าวจะได้โตไวๆไปลงเรียน กินปลานี่ลูกกินปลานี่
โอ้กินด้วยคนเด้
เสือ
มามาลูก
อ
ชายเล็กค่อยบอกว่าชายกลางเล่นเกมจนติดอันดับของโลก
เอาตุ้มบ้านมาลูก ตุ้มบ้านลูก
จริงเหรอ
อืม
อืม
ไม่ยังลูก
จริงนะ
ต้องส่งเสริมเขาให้ไปแข่งนะแม่
อ้าวเก่งจังเลยยังไม่กลืนลูกเอากลืนก่อนเคี้ยวแล้วก็กลืนลูกตามไหม
เขาจะมีแข่งอยู่เรื่อยในกลุ่มของเขาก็น่าจะรู้แหละ
แกไม่มีเพื่อนแกบอกว่าถ้าไปแข่งแต่ว่าเขาติดจริงๆนะลูกชายคนกลางเขาตั้งใจเขาไปหยอดน้ำกรดเขาก็ของเงินแม่ก็เติมเข้าไปในอุปกรณ์เขาหมดเลยเขาไม่กินแม้แต่บาทเดียว
น้ำไหม ลมพัดเย็นจังเลยโอ้เดี๋ยวเบ๊ไปเอาเสื้อแขนยาวให้เนาะ โอเคนะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ
อืม
เขาตั้งใจพีกายให้กับเกมและคนกลางนี่นะ
โอ้เก่งจังเลยอันนี้มันแข็งไม่กินกินอันนี้มันนิ่มๆ
แล้วแม่ก็เลยถามย้อนไปบอกว่าเมื่อไหร่จะขายเกมมาเลี้ยงตัวเอง
ใช่มันจะได้อร่อยอ่ะ โอ้ผ้าหอมแล้วทำไม
โอ้แกอยากได้คอมนู่นได้แกบอกว่าจะได้ทำเป็นสดๆให้เขาซื้อขายอุปกรณ์
ตอนนี้เล่นในมือถือบอก
โอ้ก้างเหรอลูกโอ้โทษทีโทษทีออกหรือยังก้างออกหรือยัง
มือถือแม่แล้วให้เขาแหละ
เดี๋ยวเอาใหม่ไม่ใหม่ โอ้มันก้างเหรอลูก
ลายเป็นล้านแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับสมอนชาแนลแอดมินน้อยมากินข้าว
อะลูก
แต่เช้าเลยนะคะ
อู้อันนี้ไม่ก้างอู้
หนาวบอยแอดมิน
ไม่มีก้างไม่มีก้าง หนาวเพราะว่ามันลมเย็นไง
แอดมินได้อาบน้ำไหม
ช่วงเช้าอยู่
แอดมินได้อาบน้ำไหม
อ่ะเมื่อเช้านี่ข้าว
ว่าผู้ใดแดดนี่มา เนี่ย
มาจากคืนเมื่อคืน
จักจะทุ่มเลย
เนี่ยใครได้นี่มาเนี่ย
จ้าเกือบ 4 ทุ่มมาแล้ว3 ทุ่มกว่า
บอก
แม่พี่ฮะผู้ใดได้นี่มา
ยาทำจะเอามากินกินเลยค่ะ
เดี๋ยวหาไปเบิ่งอันพักบ่เฮ้ยบ่ ไปหิ้วเบิ่งพักบ่
สวนผักแม่ไปถ่ายยัง
เป็นไหน
นี่
หิ้วเอาพักอยู่รถหิ้วรถปลาพุ่นละ
นี่ไงสวนผัก
แต่เราเฮาจะเอามือสักถุงพุ่นละ
อืมว่าเมื่อค่ะอัน ไปเบิ่งมันเต็มเลย
คืออันนี้กันไม่ให้เขาให้อันคือมันปลามันแล้ว
อืม
เขาจะยึดว่าเขา
ยายอุ่นยายผู้เหลือมื้อนั้นแล้วเนาะ
เขาอุ่นเขานั่นแหละ
เอาไว้
เขาขมือกันนั้น
ก็กินไม่เบิด
เอาคิด
เน่า
เอาลูก
ฮะ
เอาไว้มีหลายก็กินบ่เบิ
เออแมนกิน
บ่เรา
ด
ไม่ทัน
ก็บางทีเรา
กินนี้
มันก็เน่า
อยากจะเอาไปแจกเขาเด้
นี่เราไปเพื่อทั้งหมดคืนก็มี แต่เราก็แล้วแต่ ไม่มีลูกไม่มีก้าง
ไปมัวแต่ไปดูแลสวนผัก
อันนี้มันก้างอันนี้มันก้าง
จ้า
มาค่ะพี่แอน
จ้า
ข้าว
อ่ะทานเลยทานเลย โอ้ยเป็นน้อยทานข้าวบ่ลูก
ค่ะ หมดแล้วยังลูกหมดแล้วใช่ไหม
กินสวะ
อิ่มแล้วใช่ไหมเก่งจังเลย ฮะอะไรนะลูก
อร่อย
อร่อยอุปแนนยิ่งอร่อยกินเลยกินแข่งปะแนนเลยจะได้โตเหมือนพี่แนนนะป้าแนนนะอ้
ผลไม้ไง
ที่บ้านเมื่อคืน
าม เก่งจัง
เมื่อ
อยู่ใน
เลย
คืนหนูมีไปไหน
ตู้เย็นแกหลายวันแล้ว เออ กินไหมล่ะ
ไปกูมีกับใคร
ไปโรงเรียนไหน
โอ้ย
เอ
ไปโรงเรียนกับพี่นับตัง
ยใช่เดี๋ยวไปโรงเรียนกับพี่นับตัง
แอดมินน้อยขออนุญาตถ่ายนะคะ
มากินข้าวเยอะๆนะจะได้ไป
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ข้าวเยอะจะได้ไปโรงเรียนกับพี่นับตัง
โรงเรียน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
โรงเรียนคุณเด็กใช่ไหมลูก
ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เออ
เราก็มา
พี่นับตังไปโรงเรียน
เบิ้งค่อยอันนั้นคือวันละเขาเหลียแล้วหรอ
สวัสดีค่ะ
เบิงแอดมินน้อยทานข้าวนะคะ
ไหนเค้กขอกินหน่อย ขอกินหน่อยเค้กขอกินหน่อยขอกินหน่อยก็หมดยัง
เค้กนะบอก มันพลุงพลังมันจะฝืนจะได้ไม่เละเป๊ะไปแล้ว
ใครทำหัวให้หนู
ฮะโอ้ย้อนแสงทางนู้นย้อนแสงต้องมาทางนี้
ใครทำหัวให้แอดมิน
จะได้อย่างหมดแล้วยังลูกทำข้าวหมดยัง
อ่ะ
แม่
อ่ะ
แม่ทำให้ค่ะ
หลายที่ดัง
ฮะแม่
อ้อนเบ๊ะแล้ว อ้อนเบ๊ะแล้ว มินน้อยจะกลับกับเบ๊ะเหรอคะ
ไม่หรอกค่ะอยู่กับแม่
อ๋ออยู่กับแม่ เอาแล้วพี่น้อง
อยู่กับเบ๊ะอ้าว
เมื่อแอดมินน้อยบอกเบ๊ะแบบนี้เบ๊ะจะทำยังไงเนา
เบะงานเข้า
โอ
ะน้ำตาเบ๊ะจะไหลอีกแล้ว
้ อ่ะ
เบะงานเข้า
อยู่กับเบ๊ะเดี๋ยวเบ๊ะก็มาอยู่กับแม่รอ
โอ้โหอ้อนแล้วพี่น้องอ้อนแล้วอ้อนแล้วว่าแล้ว
อยู่กับยายหมอนนะยายหมอนพาขี่รถไปนน
อะไรนะลูก
ยายหมอนพาขี่รถไปเซเว่นไปไหม
โอ้ลูกใครลูกพี่พลอยเหรอ
เฮ้ย
พี่พลอยกับพี่มนต์
นะ อ่ะเป็นไงละงอนแล้ว
ไปเซเว่นไหมล่ะหัวเป็นยังไง
จักมันเสลุง
ไปเซเว่นกับ
อ่ะนั่งดีๆลูกนั่งมากินข้าว
ไปเซเว่นกับแนนไหมน้าแนนไหมลูก
ไปเซเว่นกับป้าแนนไหมล่ะ
นอนรถจอดรออยู่
ไปไหม
ไปเซเว่นกับน้าแนนไหม
ไม่ต้องดึงขากางเกงลงขึ้นทำไม
เดี๋ยว
โอ
เออมันหายแล้วมันหายแล้ว
หนูไปทำอะไรมา
้อ้อนเบะ
ไง
หนูไปลงที่ไหนมา
หนูล้ม
พอใจอ้อนเบะแล
โอ้มันหาย้
หายแล้ว
ว
แล้วโอ้เจ็บ
มันหายแล้วค่ะ
หนูเจ็บแม่
เมื่อคืนนอนกับใครคะ
นั่งกับใครเมื่อคืน
นอนกับใครลูก
ฮะ
โอ้ใส่ให้หนูหน่อย
ไหน มันหายแล้วไงไปบอกให้ เพียงหายแล้ว
เมื่อคืนก็ห่อปลามาเนาะ จ้ะ
หายแล้วค่ะ
พ่อเปาพูดจริงเลยนะฮะห่อมาให้ <laughs> พ่อพูดจริงเลยเนาะ ห่อมาให้มีน้ำจิ้มด้วย
อืม
โอ้สุดยอดมากเลย <laughs>
เอาลูกเอาหมดหรือยัง
เออ
เออเก่งจังเลยเอาลูกเก่งจังเลยเก่งจังเลยเอาเข้าเขาได้เข้าเขาได้จะได้โตไวๆแล้ว
อ้ามอ้ามอ้ามลูกอ้ามเออเก่งจังเลย นะคะ
โอ้แล้วเข้า
ก็คือวันนี้นะคะ พ่อเปาเนาะพ่อเปาแม่ออฟนะคะ แม่พี
กินน้ำไหมลูกกินน้ำไหม
สาวปานนะคะแล้วก็เจ้ยนะคะก็จะเดินทางกลับ นะสี่กอนะคะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
นะ แอนก็เดี๋ยวมาเปิดร้านก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปตะเวนเก็บเงินเก็บทองนะคะเพราะว่าเราเห็นเงินเห็นทองเราแล้วนะคะจ้ะ ถึงแม้เราจะออกมาตอนไหนเราก็ต้องไปเก็บนะคะทุกคน
เป็นไง กินอีกไหมลูกกินน้ำอีกไหม
แต่ว่า <laughs> ดูว่ามีถุงไหม
กินน้ำอีกไหม กินอัน
มีถุงเงินถุงทองเหลืออยู่ไหม
ที่จาก
อันนี้
ไม่อยู่ตั้งหลายวันเนาะ
ใช่มาอยู่ตั้งหลายวัน
โอเค
วันนี้ก็จะเดินสำรวจให้หมดค่ะเดี๋ยวเราใช้เวลานิดนึง
ไปแอนไปเก็บเงินเก็บทองแล้วเปิดร้านก่อนบ่
ใช่ค่ะไม่เป็นไรเจ้ยจ้า
อืม ไม่เป็นไรบ่โอ้อยากจะช่วย
จ้า เดี๋ยวเผื่อเจ้ยจะได้เดินทางเนาะ
อ่ะลูกนี่
อ่า
นะคะนี่ค่ะเจ้ยมาที่ไรก็มาช่วยนะคะจ้ะ
ไม่มีค่ะกินเลยค่ะอันนี้ก้างอันนี้ไม่มีก้าง
เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรนะ รถประจำตำแหน่งของเราก่อน
รถประจำตำแหน่งก่อนเนาะ
ใช่มันนิ่มกินได้ลูก
นั่นไงอยู่ตรงนั้นพอดีเลยค่ะ อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ออฟเพิ่นก็จะเดินทางเนาะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะเจ้ยเดี๋ยว
ใช่
แอนลาดตระเวนเองก็ได้
อื
เจ้ยจะได้เดินทางเนาะ
ม เขาพากลับตอนไหนก็กลับ
แต่เราอย่าบอกให้แอดมินรู้นะ ว่าใครกลับ
<laughs>
นะคะเราจะต้องหลอกแอดมินไปที่อื่นก่อน
ใช่ถูกต้อง
นะคะถูกต้องค่ะ
ต้องชวนแอดมินไปเซเว่นก่อน
ใช่อุ้ย ป้าแอนจะไปเซเว่นกับแอดมินแนนแอดมินจะไปด้วยไหมคะลูก
ไปไหมลูก ไปเซเว่น
ไปไหมคะยกมือ
สวัสดี
ไปเซเว่น
ขึ้น
นะคะอยู่
เอา
ใครไปด้วยยกมือ
กับสมองชาแนลนะคะ
โอ
ขึ้นเย
แอดมินน้อยอ้ยากไป้เซเว่นแล้ว
ไปเซเว่นกับป้าแนนนะซื้อขนมมาฝากไว้ด้วยนะ
เอ
เห็นไหม
เราจะซื้อขนมมาฝากเบ๊ะ
เก่งมาก เก่งมาก
ไหนดูชุดสิไหนดูชุดสิใส่ชุดไหนไป อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น
ชุด อ่ะโชว์ตัวหน่อย
ลุกขึ้นให้ดูชุดหน่อยโชว์หน่อย
นี่อ่ะโชว์ตัวหน่อยอ่ะยืน
โอ้โห
เกงยีนเลย
น่ารักเชียว เอ้
โอเคอ่ะนั่งลงทีนี้
ย
นั่งลง
เราก็เข้าใจความรู้สึกแม่พีนะทุกคนเนาะ
ยังไงยังไงยังไง ทำไม
นะคะ
อิ่มแล้วเหรอลูก
อาหารเช้าวันนี้นะคะ
อิ่มเหรอ
นะคะ
อิ่มก็กินน้ำก่อนนะ
ความผูกพันระหว่างย่า
มี
ตกนะ
หลานเนาะ
ปลาหมึก
ลูกตกนะ
นะคะ
มีปลานึ่ง
ระวังตก
เหมือนเราเนี้ย
มีแจ่ว
โอเค
แอดมินน้อยไปอยู่กกอกเราก็
มีผัก
ตกนะลูกตกนะ
คิดถึงเหมือนใจจะขาด
เมื่อเอาก็จะขันผักแป้ง
โอ้โหนะคะ
ลงได้ไหม
เหมือนแม่พีความรู้สึกเรา
มาเบะลง
อืม
เนาะเจ้ยเนาะ
โอเค
เหมือนเจ้ยมาอยู่หลายวันเจ้ยก็ต้องคิดถึงลูกเนาะ
กินน้ำก่อนลูกอ่ะ กินน้ำก่อนนะไปกินน้ำก่อนไปแล้ว
ภาระเยอะ
เออเดี๋ยวถ้าวันนี้ถ้าเดี๋ยวจัดการให้นะคะจ้า
อย่าไปเหยียบขามันนะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ โอ้หยอก
อืมเนาะ
ก่อนกลับนะคะ
แปรด้วย
แม่มันจะกัดมือไหน
มีน้อยอ้อนแล้วนะคะ
เอ้ยอยากจะหมอนข้างตัว